มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ ถามมาว่าใช้แบบท่อ HDPE ได้ไหมครับ
ท่อฝั่งดูดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ท่อฝั่งดูดใช้เป็นแบบท่อ HDPE ได้ไหมก็บอกเลยว่าสามารถใช้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวอย่างการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นแบบข้างบนนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อ HDPE นะครับ มีทั้งแบบ 6 นิ้วแล้วก็ แบบ 4 นิ้วนะครับผม วิธีการติดตั้งใช้งานเนี่ยเราก็จะใช้งานร่วมกันกับทุ่นนะครับ ทุ่นก็จะเป็นทุ่นขนาด 7 นิ้วก็ได้ 8 นิ้วก็ได้นะครับผมระยะห่างการติดเนี่ยก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ จริงๆ ท่อฝั่งดูดเนี่ยก็มีติดหลายแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC นะครับท่อเหล็กนะครับผมท่อกระดูกอ่อนนะครับ ผมก็เป็น PVC กระดูกเนาะนะครับ ที่เขาใช้ใส่กันกับพวก ไอหางไหลอะครับ แล้วก็เป็นแบบ HDPE ก็คือแบบนี้ HDPE เนี่ยการต่อใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นการต่อแบบ หน้าแปลนนะครับผมเขาจะใช้ stub end นะครับมาเชื่อมนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูชัดๆนะครับ ตรงตัวฟุตวาลนะครับผมว่าวิธีการเชื่อมของเขาเนี่ยจะเป็นเชื่อมแบบหน้าแปลนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเป็นหน้าแปลนเนี่ย ติดกับท่อ HDPE เนี่ยเขาก็จะเชื่อมเป็น stub end นะครับผมจากคำถามก็คือสามารถเชื่อมเป็น HDPE ได้ไหมก็ตอบว่าได้ได้ครับผม ตัวอย่างการต่อก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดู โอเคครับ เคลียร์เนาะ